ดีทุกคนเรื่องเนี้ยคือน่ากลัวมากๆแล้วเออคำเตือนนะทุกคนว่าอย่าดูตอนกลางคืนเด็ดขาดเดี๋ยวทุกคนจะฝันร้ายเอา เรื่องเนี้ยมันมีอยู่ว่าตอนนั้นอะ เรื่องเนี้ยมันเกิดที่โรงเรียนใช่ปะนั่นแหละ เรื่องอะมันเกิดที่โรงเรียนแล้ว โรงเรียนเราอะเคยเป็นเอ่อที่ขังนักโทษมาก่อน แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวอะไรที่เราไม่คาดคิดก็ได้ เรื่องนั้นก็คือ เออเราอะขอครูจะไปดูโรงหนังใช่ปะ นั่นแหละเราห้องโรงหนังมาติดกับห้องสมุดเนี่ย แล้วก็ขออนุญาตครูครูก็บอกว่าให้เอากระป๋องน้ำไปเก็บอะไรที่เรียบร้อยถอดรองเท้าแล้วก็ใส่ถุงเท้าเดิน เท้าเปล่าใส่แค่ใส่ถุงเท้าแล้วก็เดินไปที่โรงหนังนั่นแหละแล้วก็เดินไปเลยเดินไปเลย แล้วเราขึ้นบันไดจากชั้นหนึ่งมาที่ชั้นสองปุ๊บนั่นคือห้องของเราหนึ่งทับแปดอ่ะแล้วก็เอาเออทุกอย่างใส่เข้าไป ในกระเป๋ารองเท้าก็เอาไว้ที่ชั้นด้านนอกแล้วเราก็เห็นเงาสีขาวเขายืนแล้วเขาพูดว่า ออกไปเถอะ นั่นแหละ คือแบบเสียงนั้นน่ะดังติดหูกล้องเรามากเลยทุกคนไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า เราเองขนลุกเองอะทุกคนอันนี้คือจริงๆนะไม่ได้เปิดแอร์เปิดแค่พัดลมนี่ จริงๆนะทุกคนเราให้ดูชัดเจนแล้วอะเปิดแค่พัดลมทุกคนอ่ะแล้ว เออ เราก็วิ่งลงบันไดแล้วเราก็ เหมือนเลือดหยดอะเลือดมันหยดลงมาใส่หัวเราอะก็คือบันไดมันจะมีเอ่อช่องใช่ปะมันจะมีช่องใหญ่ๆอะแล้วเราก็ลงบันไดอีกอันหนึ่งช่องมันก็เลยแบบแคบๆหน่อย แคบๆเท่ามือเราอะแล้ว เลือดแล้วเราก็เอาหัวออกไปจากราวบันไดอย่างนี้คือราวบันไดใช่ไหมแล้วก็เอาหัวออกไป พอเราเอาหัวออกไปปุ๊บเหมือนน้ำอะไรมันหยดใส่หัววะเราก็เลยแตะดูเอ้าไม่มีอะไรแต่ว่าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเลือดปะวะ เราก็คิดว่าเออน่าจะไม่ใช่เลือดหรอกน่าจะเป็นน้ำเปล่ามาแหละรุ่นพี่เขาน่าจะกินน้ำเปล่าข้างบนแล้ว เออขวดน้ำเปล่าข้างบนที่เขาแช่เย็นน่ะมันก็จะมีน้ำมาเกาะอยู่ที่เออขวดน้ำใช่ปะแล้วมันก็จะจะหยดลงมาใส่หัวเราแหละแล้วก็เพื่อนคนอื่นก็บอกว่า เอออย่าไปคิดมากเลยไม่มีอะไรหรอกอะไรประมาณเนี้ย แล้วตรงนั้นนะก็มีแม่บ้านอยู่ด้วยแม่บ้านก็บอกว่าที่เนี่ยเคยเป็นเออ ที่ขังนักโทษมาก่อนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เลยมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นแล้วเราก็อยากที่จะเรียนอยู่ที่นั่นเหมือนเดิมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอ่ะถึงเราไม่อยากย้ายโรงเรียนอ่ะ แล้ว เราเข้าไปดูโรงหนังใช่ปะโรงหนังคือแบบมีคนเยอะมากอ่ะที่นั่งของโรงหนังเกือบจะเต็มแล้วอ่ะทุกคนแล้วเราก็เลยไปนั่งที่นั่นใช่ปะ แล้วที่นั่งตรงนั้นน่ะ มันเป็นเอ่อที่กางกระบาดไว้ไงไม่ให้นั่งที่โควิดใช่ปะแล้วเราก็เป็นโควิดกักตัวสิบวันมาถึงวันนี้อ่ะทุกคน ทุกคนคิดว่าเรื่องนี้น่ากลัวไหมเอามาเออเอามา save ไว้แล้วก็ เออถ้าใครดูตอนกลางคืนอะ save ไว้แล้วก็กลับไปดูตอนเช้านี่บ๊ายบายทุกคนน่ากลัวมาก